ขอท่านผู้ฟังให้ความเข้าใจสักนิดหนึ่งก่อนนะครับว่า คำว่าผมในที่นี้ ไม่ใช่ชัชแมน พระเอกนักรบแห่งสมรภูมิเวียดนาม ไม่ใช่สิงแสดผบ.ร้อยแห่งฐานปฏิบัติการบนเนินฟูฮอย ไม่ใช่ฟันเฟืองตำรวจนักรบแห่งถล่มเลือดที่เนินฟูฮอย และไม่ใช่เจ้านายใหญ่โตคนใดทั้งสิ้น แต่มันคือพลทหารทิมทุ่งกระโทก หรือที่พวกเพื่อนๆในแนวมันชอบเรียกผมว่าไอ้เทยนั่นแหละครับ แม่นแล้ว เหตุผลต้นปลายที่ทำให้ไอ้พวกเพื่อนบ้านนั่นมันพากันเรียกผมอย่างนี้ เรื่องมันก็มีอยู่หน่อยเดียวคือ ผมไม่ยอมแก้ผ้าอาบน้ำเหมือนอย่างกับพวกมันอย่างหนึ่งละ และอีกอย่างหนึ่งก็ตรงที่ว่า หน้าตาของผม และการเดินการเหินของผมกับไม่ว่าจะเป็นอะไรต่ออะไรในตัวผม มันกระเดียดเฉียดใกล้ไปทางผู้หญิง ก็เลยเป็นข้อคอรหานินทากันใหญ่ว่าผมเป็นผู้หญิงบ้างละ เป็นกระเทยบ้างละ คำหลายบางคนยังอุตส่าห์เดาสุ่มเดาเดชเลยเถิดไปอีกว่า เครื่องเพศในตัวผม มันมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย บะ วุ่นวายกันไปทั้งแนวอย่างว่าทีเดียว แต่ใครจะว่าจะนินทายังไงช่างหัวมัน สู้เราหันมาฟังเอ้ยมาอ่าน เอ้ยมาฟัง เรื่องราวพิลึกพิลั่นในสนามรบของผมกันดีกว่า ป่วยการไปเสียเวลาเปล่าๆปรี้ๆ จริงไหมครับท่าน เช้าวันนั้น มันเป็นวันที่สิบห้ากันยายน บรรยากาศยามนี้โสภาน่ารักนัก ผมนั่งเอาหลังพิงเป้สนามพักผ่อนหย่อนอารมณ์อยู่ที่หน้าฐานปฏิบัติการบนเนินฟูฮอย ปล่อยใจล่องลอยไปตามเรื่องตามราว ฉับพลันนั้น ผมต้องรีบหันขวับไปทางขวา เมื่อได้ยินเสียงเกือกใครก็ไม่รู้ย่ำกักกักเข้ามาหา แล้วผมก็ต้องผวาลุกพรวดขึ้นยืนตรงทันควัน ท่านสิงแสดผบ.ร้อยหนุ่มผู้ใจดีของผมนั่นเอง พร้อมกับรอยยิ้มอันโก้เก๋ ท่านสิงแสดปลาใสกับผมขึ้นก่อน ไอ้เทย ครับ มีงานจะใช้ผมเหรอครับผู้พัน อืม เป็นงานสำคัญและอาจจะมีรางวัลสำหรับมึงด้วย ทำเอาผมกลืนน้ำลายอย่างกระเฮี้ยนกระหาย และอดอมยิ้มไม่ได้เมื่อสัมผัสกับคำว่ารางวัล งานอะไรครับผู้พัน คือว่า มีนายทหารนักบินของกองทัพอากาศสหรัฐคนหนึ่ง ชื่อพันตรีเจมส์ เขาอยากได้ทหารดีๆสักคนเอาไปอยู่เป็นเพื่อนเมียเขาและครอบครัวของเขาสักชั่วคราว เพราะครอบครัวของเขาเพิ่งมาเวียดนามใหม่ๆเวลานี้พักอยู่ที่ไส้ง่อน และอัวก็มองไม่เห็นใคร นอกจากหรือ ไอ้เทย ครับ พันตรีเจมส์คนนี้ใจดีนัก ขอให้หรือทำตัวให้ดี อย่านำเรื่องอัปรีมาเสื่อมเสียชื่อเสียงของทหารไทย แล้วหรือจะได้รางวัลอย่างงามที่สุด แต่ผมพูดภาษาฝรั่งไม่กระดิกสักคำ จะไปอยู่กับแมมเมียทหารอากาศคนนั้นได้ยังไงครับผู้พัน เรื่องนี้ไม่สำคัญ เพราะทั้งตัวพันตรีเจมส์และครอบครัวของเขา เคยอยู่เมืองไทย คืออยู่ที่โคราชและอุดรมาก่อน เขาพูดไทยชัดปลอยังก็เป็นคนไทยเราดีๆทีเดียว ครับ อย่างนั้นก็พออยู่กันได้ และแล้ว ด้วยรถจี๊ปเล็กอันแสนจะคล่องแคล่วของฐานทัพอากาศสหรัฐประจำสมรภูมิเวียดนาม ก็หักมุมเลี้ยวปลาดเข้ามารับผมในเช้าวันนั้นอย่างทันอกทันใจ พันตรีเจมส์เป็นคนขับ หน้าตาของเขาหล่อเหลาราวกับพระเอก ท่าทางใจดี แต่แฝงเอาความเฉียบขาดเยี่ยงชายชาตินักรบเอาไว้อย่างเต็มชีวิต ผมได้รับเกียรติให้นั่งเคียงข้างไปกับพันตรีเจมส์อย่างไม่ถือเนื้อถือตัว นับตั้งแต่จี๊ปได้พุ่งปลาดออกจากฐานปฏิบัติการที่เนินฟูฮอยของผมด้วยความรวดเร็วโดยฝีมือนักขับเครื่องบินพิฆาตข้าศึกมาแล้วไม่รู้ว่ากี่สมรภูมิเลือด พันตรีเจมส์มักจะปลายตามามองดูผม ตั้งแต่ปลายผมจดปลายเท้า และอมยิ้มอยู่ตลอดเวลา คำแรก ท่านพูดให้ผมสะดุ้งว่า นายเทยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เล่นเอาผมทั้งอายและทั้งอยากจะแหกปากหัวเราะกากออกมาในทันทีทันใด ผู้ชายสิครับ ถ้าเป็นผู้หญิงผมจะมาลบกับเขาได้ยังไงกันครับเจ้านาย คราวนี้ ท่านคลี่ริมฝีปากยิ้มยาวเหยียด เจียดสายตามาสำรวจผมอย่างลึกซึ้งยิ่งกว่าทุกครั้ง แต่ทำไมใครๆเขาว่านายเทยเป็นผู้หญิง ผมถอนหายใจอย่างเบื่อหน่าย แล้วก็ให้คำตอบแก่ท่านไปด้วยการนิ่ง จากฐานปฏิบัติการของผมที่เนินฟูฮอย อำเภอนอนพลักจังหวัดเบียงวา มุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณหกสิบกิโลเมตรก็ถึงไส้ง่อน อันเป็นเมืองหลวงของประเทศเวียดนาม ระยะทางดังกล่าวนี้พันตรีเจมส์เหยียบคันเร่งแช่เกียร์ซีซะไม่เกินสี่สิบนาที ผมก็ไปเอ้อระเหยลอยชายอย่างสนุกสบายอยู่โน่น บ้านหลังทรงงามทันสมัยที่พันตรีเจมมาเช่าให้ครอบครัวพักอาศัยชั่วคราวนี้ ไม่ได้อยู่ในถิ่นจอแจแออัด แต่อยู่ในชานเมือง มีบริเวณกว้างขวาง และมีรั้วรอบขอบชิด ด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ ซึ่งเจ้าของเดิมปลูกเอาไว้ กำลังส่งกลิ่นและลื่นชื่นใจและชูดอกสะพรั่ง เมียของพันตรีเจมส์รูปงาม อายุประมาณสามสิบห้า ชื่อแมมมากาเล็ต ลูกสาววัยสิบหก สวยเหมือนนางเอกภาพยนตร์ ผมสีทอง ตาสีฟ้า มีลักยิ้มที่พวงแก้มสีชมพู ทรวงอกพุ่งโชนอย่างดุหลาย เฮเลนเป็นชื่อของเธอ แต่เรียกเล่นๆว่าดาหลิง เพียงครั้งแรกที่พบหน้า ดาหลิงก็ยิงคำถามปังเข้าใส่ให้ผมตกใจว่า นายเทยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผมไม่ตอบ หลังจากพันตรีเจมแนะนำตัวผมและมอบให้ครอบครัวเรียบร้อยแล้ว ท่านก็เดินทางกลับฐานทัพ ไปปฏิบัติภารกิจที่รออยู่ และไม่ลืมที่จะให้ปืนสั้นลิวอลเวอร์กับผมไว้หนึ่งกระบอก เพื่อปกปักรักษาบ้านและลูกเมียของท่าน ผมเลือกที่พักเอาตามความพอใจและตามความสบายตัว คือที่กระต๊อบเล็กๆในสวนหลังบ้าน แล้วเย็นวันนั้น ลูกสาวนายฝรั่งก็เกลเข้ามาหาผมถึงที่พัก ยินดีมากที่นายเทยมาอยู่กับเรา เอา shake hand หน่อย เฮเลน หรือคุณหนูดาหลิง เอ่ยอย่างรื่นเริง ยิ้มหวานเหมือนน้ำตาลเยิ้ม ยื่นมือขวาให้ผม เธออยู่ในชุดกางเกงขาสั้นเฉียดแก้มสะโพกและเน้นหน้าท้อง เสื้อยืดแขนสั้นรัดทรวงเปลี้ย ไม่อยากมอง ผมยืนตัวแข็งทื่อเหมือนกระตอกระทือ กระพริบตาทีที จะจับดีหรือไม่จับ เธอเป็นสาว ผมเป็นนม อย่าเล่นตัวเลยนา คนฝรั่งเขาไม่ถือหรอกนายเทย คนเราเกิดมาเท่ากันไม่มีใครสูงกว่าใคร เร็ว shake hand ดาหลิงจะรีบกลับ เธอกระยิกเข้ามา ผมหัวใจเต้นโครม ส่งมือขวาไปให้ พอมือกระทบมือผมก็หลอนวูบไปทุกเส้นเลือด กระทั่งถึงท้องน้อย กู๊ดบาย ขอให้ฝันดีนายเทย คุณหนูขนสวยว่าพลางหัวล่อ ยกหลังมือผมขึ้นจูบ แล้วก็หัวล่อต่อไป พ่อแก้วแม่แก้ว บาปกรรมเริ่มก่อตัวขึ้นในดวงใจของผมแล้ว คืนนั้น ผมนอนไม่หลับ นั่งชมเดือนใจเต้น ตัวหลอนวูบวาบ เมื่อกระวัดถึงเสียงหัวล่อน่ารัก และกระแสตาอันมีแววประหลาดของคุณหนูดาหลิง กระแสตาสีมรกตที่ท่วมท้นไปด้วยทะเลพิศวาสอันล้ำลึก มันมีความหมายดื่มด่ำพิลึกพิลั่นอะไรถึงปานนั้น ช่างเป็นบัญชีบทที่ปวดสมอง ทำให้ผมต้องวุ่นวายไม่มีสุข นึกถึงทรวงอกอันพุ่งโชนและท้องน้อยอันกลมกลึงของเธอทีไร หัวใจผมเต้นแทบกระเด็นลงไปอยู่ที่ปลายตีน ลุงขึ้นอีกบัน บ่ายโมงเห็นจะได้ ผมเกิดหลอนและนึกบ้าขึ้นมา ก็เลยแก้ผ้าอาบน้ำแบบญี่ปุ่นที่สระหลังกระต๊อบ เพราะทั่วอาณาบริเวณดกดื่นไปด้วยแมกไม้ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น หลังจากโดดตูมลงไปดำผุดดำว่ายพอชื่นใจ ก็โผล่เข้าหาที่ตื้น ยืนแช่น้ำแค่หัวเขา่า แล้วเอาสบู่ถูเหนือถูตัว และขยี้จนหัวเป็นฟองขาวโพลน เมื่อเสร็จ ก็ไต่ขึ้นตะลิง ขวาผ้าขาวม้าผืนใหม่เอามานุ่ง แล้วเดินดุมกลับเข้ากระต๊อบ ทั้งที่น้ำยังหยดแมะ พอผุบเข้าขัดแตะ ตาก็เหลือบไปเห็นสิ่งผิดปกติไหวยวบอยู่ข้างพุ่มไม้ข้างกระต๊อบ แวบเดียวผมก็รู้ได้ทันทีเพราะจำกระโปรงได้ คุณนายแมมมากาเล็ตนั่นเอง บรรลัยแล้ว ตัวผมเย็นมาก เสือกอาบน้ำแก้ผ้าให้คุณนายแมมแอบเห็นเข้าให้แล้ว น่ากลัวคงแอบดูอยู่นาน น่าอายแท้ แล้วความสุขชั่วแวบ ก็สอนให้ผมฉลาด ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เดินลี่เข้าไปภายในกระต๊อบ ทั้งที่หัวใจเต้นละลัวทียิบ อย่างกระเสียงระงมของกระสุน เอ็ม หกสิบ ระบบอัตโนมัติเต็มตัว พอจับหวีขึ้นเสยผม เสียงคุณนายแมมมากาเล็ตคนสวยก็ดังขึ้น นายเทยจ๋า ครับผม รีบขานรับเร็วปลือ เพราะรู้ตัวอยู่แล้วพร้อมกับถลาปลาดออกไปราวกับสายลมพัด นายแมมยิ้มแฉ่ง แต่ดูหน้าแดงตาวาวพิกล มีธุระอะไรจะใช้ผมเหรอครับคุณนาย แหม่มคนงามวัยสามสิบเศษ ลากนวลเหนือหน้าพิษสมัย ก้มลงเด็ดดอกไม้ขึ้นดม เปล่าหรอกนายเทย ฉันมาเดินเล่นนะ อ๋องั้นก็เชิญสิครับคุณนาย ผมนำเมียนายฝรั่งเดินชมต้นไม้หลายชนิด แต่ละชนิดกำลังแย้มชูช่อดอกสะพรั่ง หอมหวนลั่นจวนอารมณ์ นายเธอยังไม่ได้แต่งตัว ไปเปลี่ยนผ้าซะก่อนก็ได้ ขอบใจมาก นายแมมบอก พร้อมกระถิงตะโพกที่แน่นไปด้วยก้อนเนื้อลงนั่งเพลกแค่ไม้ใต้ต้นจำปี ครับ ผมรับคำ แล้วก้าวกลับเข้ากระต๊อบ เห็นบั้นท้ายของนายแมมมากระเล็ดคนนี้แล้ว อดนึกถึงพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่แปดของอังกฤษไม่ได้ เพราะเคยอ่านประวัติของท่านว่า อิทธิฤทธิ์และอานุภาพของความรักที่เกิดจากเสน่ห์อันร้อนแรงของสตรี มีมากถึงขนาดที่ว่า ทำให้พระองค์ท่านถึงก็ต้องสละราชบัลลังก์อังกฤษเมื่อมาแต่งงานกับแม่ม่ายชาวอเมริกัน สตรีอเมริกันมีเสน่ห์ร้อนแรงถึงขนาดนั้นทีเดียวหรือนี่ แม่มมาร์กาเร็ตคนนี้ก็เป็นอเมริกัน ผมจะได้มีวาสนาวัดอุณหภูมิภายในของแหม่มหรือไม่ ว่าจะเย็นจะร้อนแค่ไหนเพียงไรประการใดแน่ คิดเช่นนั้นแล้วก็บังเกิดความกลัวขึ้นมาคลามคลัน เพราะนายเดี่ยวกุดั่นเคยเขียนบอกไว้ในหนังสือประเภทสงครามเวียดนามว่า ผู้ที่ไปรบเกาหลีแล้วมาพักญี่ปุ่น จะประสบกับสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ นั่นคือ ผู้หญิงญี่ปุ่นที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่บ้าน ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีที่สุดในโลกนั้น ท่านว่าอย่าผีผาม มิฉะนั้นศีรษะท่านจะต้องแตก หมายความว่า เมื่อถึงจังหวะเข้าด้ายเข้าเข็ม ท่านจำเป็นจะต้องบุกทะลวงแบกพงหญ้าอันหนาทึบอย่างปราณีตบรรจงที่สุด ถ้าขืนใจหลอนผีผามด่วนได้ หัวจะแตกเลือดไหลโทรม ดินแดนทัศนาจรของเจ้าหลอนดกดื่นไปด้วยดงหญ้า ชนิดที่ใบมีดคมกริบเหมือนกับใบมีดโกน แต่นั่นเป็นผู้หญิงญี่ปุ่น แม่มมาร์กาเร็ตเป็นฝรั่งอเมริกัน และเป็นคนตะวันตก กำลังคิด และกำลังหาเศษหาเลยทางฝันอยู่ด้วยดวงตาตื่นโพลง นายเทยจ๋า ดังขึ้นข้างหลัง เหลียวขวับไป แม่มมาร์กาเร็ตอีกแล้วนะสิ กำลังยืนยิ้มเพลอยู่ที่หน้าประตูกระต๊อบ ครับ ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะหัวใจมันกำลังเต้นผาง โอ้ยนายเทย ฉัน โอ้ย เอาเข้าให้แล้ว จู่ๆแม่มร้องออกมา เอามือกุมท้อง สูดปากสีดคลางจีจี ผมตกใจ ไม่รู้ว่าแม่มคนสวยเป็นอะไร ปวด ฉันปวดท้อง ปวดแทบไส้จะขาดแล้วนายเทย หน้านายแหม่มบูดเบี้ยว มองไปอย่างแคร่นอนของผม ขอนอนหน่อยนายเทย ผมกุลีกุจอ รีบเผ่นเข้าจัดที่นอนให้นายแหม่มอย่างว่องไว จนมือสั่นเทา ฉันปวดตรงนี้ นายเทยกดที นายแหม่มชี้ตรงสะดือจับมือผมกดลงไป ผมรีบทำตามโดยเร็ว หัวใจเต้นโครม เบื่อนหน้ามองไปอีกทางหนึ่ง กลัวอารมณ์หนุ่มจะทะลึ่งโลดโดดผางเป็นกระทิง เพราะนายแมมนุ่งกระโปรงเปิดปลายกว้าง เวลานอนหงายชายกระโปรงมันถลกเลือดเปิดมาอยู่เหนือเข่า มองเห็นสองท่อนขาขาวอวบถนัดถนีชัดเจนตา ขณะผมกด นายแมมหลับตา สูดปาก และบ่ายลมหายใจยาวหลอนพาว เอามือชี้ให้กดต่ำจากสะดือลงไป ผมทำตาม แต่ใจเต้นตูมความเป็นนมเริ่มหลอนลุ่มขึ้นทีละน้อย เกิดมาไม่เคยสาบาน แต่คราวนี้ ผมยอมแล้ว ต่อหน้าโบสถ์ไหน วัดใด ศาลเจ้าอะไรเอาทั้งนั้น ว่าขณะนั้น ตัวผมสั่น เลือดหนุ่มเดือดพล่านเหมือนกับเผาผลาญอารมณ์ให้ไหม้เป็นเพลิง ความอึดอัดกัดกลุ่มวิ่งสุมเข้าหาอย่างบ้าคลั่ง แล้วผมก็เกิดความกลัว กลัวไปร้อยแปดพันเก้า กลัวว่าจะมีใครมาเห็นเข้า ขณะผมกดท้องน้อยอันกลมกลึงเต่งตึงของนายแมมผู้อวบอัดสะสวยและรวยด้วยเสน่ห์อันเล่งเหลา แต่ให้ตกนรกจกกระเปดส่งไปเดี๋ยวนั้นเถอะครับ ผมจะชักแงกๆขาดใจตายในบัดดลนั้นแล้ว เพราะนายแมมมากระเล็ด ขวามือผมให้กดลงไปแรงๆตรงเนินเหนือพระอุมาที่มีลักษณะเหมือนกับการคว่ำของชามสังคโลกลูกโต พ่อแก้วแม่แก้ว ผมต้องเรียกท่านอีกแล้ว เพราะมือของผมที่กดหนักลงไปนั้น มันสั่นละลิกยิ่งกว่าไข้จับสัน เมื่อสัมผัสกับความนิ่มของเนินพระอุมาเข้าเต็มกำ ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะดึงเอามันกลับคืนได้เสียแล้ว ยิ่งกว่านั้น เนินเหนือตรงตำแหน่งนั้น ยังมีพลังดังกระแสสายฟ้าดูดเอาหน้าของผมต่ำลงไปหามันทุกที นายแมมสูดปาก หลับตาย่นคิ้ว หน้านิ่วด้วยอาการเกร็งไปทั้งตัว แล้วผมก็ตกนรกแล้ว เพราะนายแมมกระวัดวงแขนขึ้นมารัดคอผม โน้มต่ำลงไปแล้วอย่างกระเฮี้ยนกระหายกระหือรือ ต้นหงิวฝรั่งโคนไม่ลกลุงลังอย่างต้นหงิวญี่ปุ่น ผมจึงไม่กลัวเรื่องหัวจะพังอย่างนายเดียวกุดัน นอกจากเสียงฝาจะฝ่าเปรี้ยงลงมาฤดูแล้ง และฝนก็ซัดจักฤดูร้อนน้ำท่วมเมืองไส้ง่อนบ้านตะไทยไปเลย จบถล่มเลือดที่เนินฟูฮอยเก็บตกตอนที่หนึ่งแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังเก็บตกตอนที่สองในช่วงบ่ายสามโมงเย็นนะครับ และประกันได้ว่าตอนจบ มีหักมุมชนิดที่ท่านผู้ฟังคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ